อาถรรพ์เสาหลักเมือง ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเสาหลักเมืองที่เป็นที่โจจันเล่าขานกับความน่าสะพรึงกลัว และนั่นก็คือตำนานของหญิงท้องแก่
และพิธีนี้ได้ถูกเตรียมขึ้นท่ามกลางป่าเขาอันเงียบสงัด ตามตำนานเล่าว่ามีหญิงท้องแก่คนหนึ่งถูกพามาโดยไม่สมัครใจ บางตำนานก็ว่าเธอเป็นหญิงเล่ร่อน บางตำนานว่าเธอถูกลวงมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง แต่ที่ทุกเรื่องเล่าตรงกันก็คือเธอท้องแก่ หญิงท้องแก่คนนั้นถูกพามากลางประลัมพิธี โดยมีหมอผีและคนของเจ้าเมืองอยู่รอบๆ ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครกล้าแม้จะมองหน้าเธอ เพราะเชื่อกันว่าหากสบตาแล้วใจสั่นไหว คนที่มองจะถูกสาปให้ฝันถึงเธอทุกคืน และกลายเป็นบ้าภายใน3 วัน 7 วัน เสียงกลองดังขึ้น เสียงสวดคาถาเริ่มต้น เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น มันคือเสียงของหญิงท้องแก่ที่ร้องขอชีวิตภายในหลุม ทันใดนั้นเสาหลักเมืองถูกยกขึ้น และทิ้งลงมาในทันใด หลังจากนั้นว่ากันว่า ดวงวิญญาณของเธอไม่เคยไปไหน เธอไม่ยอมไปผุดไปเกิด เพราะลูกของเธอยังอยู่ใต้เสานั้น และจิตสุดท้ายของคนที่ตายพร้อมลูกในท้อง คือจิตที่แรงกล้าและอาถรรพ์ที่สุด คนในเมืองนั้นจึงเรียกเธอว่า ผีแม่เมือง